หนึ่ง สอง สาม สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาเจ็ดนาฬิกานะครับ เจ็ดโมงเช้านะครับ เราก็อาบน้ำทำงานทำอะไรเสร็จหมดแล้ว เดี๋ยวจะพาชมบรรยากาศตอนเช้านะครับ แล้วก็ได้ยินข่าวว่าวัดบ้านนี้มีโรงทานด้วย เราก็จะ โรงทานอะไรนะ ก๋วยเตี๋ยวนี่แหละ เดี๋ยวเราจะไปกินกันเนาะ ไปกันเลยครับ นี่นะครับบรรยากาศตอนเช้า ร้านค้าร้านขายเขาก็เก็บของเรียบร้อยแล้วนะครับ
ไกลแน่เนาะที่เมืองใหม่เพิ่นร้อยเจ็ดสิบโล
เดี๋ยวพาชมบรรยากาศนะครับ วันนี้มอสไปไหนก็ไม่รู้นะครับ เลยได้ถ่ายคลิปคนเดียว ปกติจะมีเพื่อนถ่ายด้วย อ้าว อ้าวมอส
อ่าสวัสดีแอด
สวัสดีจ้า ช่องอะไรนี่ เอา
ช่องน้องมอสลำเพลิน Official ครับฝากติดตาม
นี่ไงเจอแล้วตัวจริงน้องมอสนี่เอง โอ้ ดอกไม้สวยจังเลยครับทุกคน
บอกนี่ไปอาบน้ำก่อน
ก็ปิ่นหน้าทางมาทางพีติลา
บอฟิลเตอร์ในติ๊กต็อกมัน
เอาบ่
เกินจริง
นี่นะครับบรรยากาศตอนเช้า สวยงามมากเลยครับ อุ้ย อุ้ย ตกใจเบิร์ด เอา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 เดี๋ยวเราจะเดินไปที่ครัววัดกันนะครับ
เฮงๆรวยๆ ดังดังดัง
โอ้ วัดนี้บรรยากาศดีมากเลยครับ วัดก็สวยงามทั้งนั้นเลย มีแต่สิ่งสวยงามๆ นี่ก็จะเป็นด้านหน้าทางออกนะครับ นี่ครัวก็จะไปตามตามคนกระเป๋าเหลืองๆใหญ่ๆนี้ไปเลยนะครับ มีคนนำทางแล้วหนึ่ง นี่ก็จะเป็นสถานที่เช็คอินหรือว่าถ่ายรูปนะครับ ก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวอยู่ในก๋วยเตี๋ยว โห ข้างวัดนี้มี มันเป็นอะไรนะ เป็นโรงเรียน ข้างวัดนี้คือโรงเรียนนะครับ โอ้ สวนเด็กเล่นด้วย นี่ตอนนี้เราก็ถึงโรงทานแล้วนะครับ แม่ก้านจะเอาไปกินไหน เอาไปกินไหนเนี่ย
กินรถนั่นไง กินไหม
เดี๋ยวโจม เดี๋ยวเอาไปสองอัน
จะไปอาบน้ำ
ตัดภาพมาที่ตอนกินก๋วยเตี๋ยวเสร็จนะครับ เดี๋ยวพามาชมสวนดอกไม้ สวนดอกไม้แห่งนี้มันยัง ยังไม่บานนะครับ มันกำลังจูมอยู่ <laughs> มันบานแล้วก็น่าจะประมาณนี้นะครับทุกคน ดอกที่จริงมาแล้วมันดอกบานสวยแบบนี้นะ แต่อันนี้มันยังจูมอยู่ มันก็ยังไม่บานนะ <laughs> นี่เด้อพ่อค้าแม่ค้าก็เก็บของแล้วเด้อ บ่รู้ว่า บ่ฮู้ว่ามื้อนี้กะเจ้าสิไปเละ กะเจ้าสิไปขายไส มื้อนี้เราก็จะเดินทางไป จังหวัดอุบลราชธานีอีกแล้วนะครับ เนื่องจากเมื่อวานนี้เราก็เล่นอยู่อุบลราชธานี แล้วเราก็มากลับไปอุบลราชธานีอีกครั้งหนึ่ง นะจ๊ะ หลังจากอุบลราชธานีเสร็จเราก็เดินทาง ไปกันต่อที่จังหวัดเพชรบูรณ์เด้อพี่น้องเด้อ จำได้ไหมเมื่อคืนที่เราถ่ายคลิปให้ทุกคนดูอ่ะ ตรงนี้มันจะเป็น คลิปก่อน ถ้าคนที่ได้ดูคลิปก่อนนี้ จะรู้เลยว่าตรงนี้เป็นร้านขายของ แต่ตอนนี้เขาเก็บไปแล้วเด้อ สิบอกให้เด้อ โอ้ยังเป๊ะอยู่ขึ้นได้อีกเวทีหนึ่งก็ได้เด้อ
ได้แล้วค่ะอยู่แล้วค่ะ
เอาหรอ <laughs> นี่เนาะ นี่ก็ทีมลงลังเสร็จแล้วนะคะ นี่เด้อ งานเมื่อคืนนี้ก็อยู่นี่นะคะ เดี๋ยวพาไป ดูภาพมุมสูงนะ <coughs> นี่นะ เมื่อคืนนี้คนก็เยอะอยู่เด้อทุกคน เยอะแหละ เยอะจนมาถึงนี่ จนมาถึงนี่เลย ส่วน ส่วนเมื่อคืนนี่ใคร ใครที่ไม่ได้ซื้อบัตร เขาก็มานั่ง นั่งดูอยู่อาคารนี้ก็ได้ <laughs> เพราะว่ามันเป็นทุ่งนา ทุ่งนามันเป็นพื้นต่ำไงทุกคน ตรงที่เรายืนนี่มันเป็นพื้น พื้นที่สูง มันก็เลยดูได้ พ่อค้าแม่ค้าก็น่าจะขายดีอยู่เนาะเมื่อคืนนี้น่ะ เพราะว่าคนเยอะมากเลย ขนาด ขนาดตอนเราไปถ่ายคลิปน้องอุ๋งอิ๋งที่ไปจับสลากนั่นก็เวลากลับไปยังเดินกลับลำบากเลย เพราะว่าคนมัน คนมันเยอะแล้วไง ยังไม่ได้แสดงนะ ยังสองทุ่ม สองทุ่มกว่าๆอยู่เลย สองทุ่มสามทุ่มอยู่เลย แต่คนอะเยอะแล้ว พื้นที่จะเป็นพื้นที่ทุ่งนาแบบนี้นะครับ ทุ่งนาเรียบเลย มีพ่อพ่อแม่แม่มาเลี้ยงงัวเลี้ยงควายอยู่ด้านหลังนั่นแหละ <laughs> และมีทุกคนถามว่าทุ่งนาแบบนี้เข้าห้องน้ำที่ไหน โอ้ ไม่ลำบากเลยสบายมาก สะดวกสบายอีหลีเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าห้องน้ำร้อยไร่พันไร่อยู่หลังเวที <laughs> นั่นก็คือทุ่งนาอเนกประสงค์ของเราเอง เราก็ใส่ปุ๋ย ใส่ปุ๋ยให้นาเลย นามันก็จะได้งามๆ เวลามันออกผลออกหมากมา มันก็จะได้งาม เพราะว่าเราใส่ปุ๋ยให้มันไง <laughs> ตอนนี้เราก็จะขึ้นรถเดินทางไปกันต่อที่จังหวัดอุบลราชธานีแล้วนะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตาม เข้ามารับชม เข้ามากดไลค์กดแชร์ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ไว้คลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีครับ